คำว่า ขี้ดินทรายไหลมาอ่น พลเมืองไหลมาสู่ หอมดอกดูอยู่ซุมื้อ สิไปส้มเจ้าไปส้มได้อยู่ผู้เดียวสนา ก็เลยว่า ขั้นว่าใจประสงค์แล้ว ใจประสงค์แล้ว ใจประสงค์ไซมอน จังได้ ค้อนม่อนมาส่งพี่น้องเอ้ยใจประสงค์ เฮ็ดหน้าห่วมแล้ว จังได้ค้อนกา แข่งผลมาอ้ายน้องเอ้ยอ้ายน้องเอ้ย คนเฮาเนาะ อ่าเกิดมาอยู่ในจกโลกฟ้านี่ อยู่ในจกโลกฟ้านี่ละวันเถอะเกิดมาแล้วถ้ามีความจริงใจ มีความจริงจังต่อสิ่งใดก็ตามเด้ คือหมายถึงว่าเป็นผู้ขยันหมั่นเพียร ต่อสิ่งที่เราปรารถนาหรือว่าแนวเจ้าของอยากได้นี่ไหม ขั้นไปเฮ็ดแล้วไปลงมือทำปรารถนาแล้วก็ไปเฮ็ดพร้อมไปลงมือทำพร้อมเด้จังสิได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา บ่ได้หลายก็ได้หน่อยวันต่อคันเฮาปรารถนาแล้วก็ไปเฮ็ดนำบ่ได้หลายก็ได้หน่อย ตามที่เฮาได้เฮ็ดไปได้กระทำไปก็จังได้ว่า ใจประสงค์ไซมอน จังค้อนม่อนมาทรงน่ะนะ ใจประสงค์เฮ็ดหน้าห่วมแล้ว จังได้ค้อนกาแข่งฝนมาหาเจ้าดอกนาหาเจ้าดอกนานั่นน่ะ ว่าคนเฮาปรารถนา ในสิ่งใดแล้วก็ไปเฮ็ดไปทำมันก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้เนาะอ่าแม่น อ่าฟ้าสิฮ้องฟ้าสิเหลี่ยม แดดสิฮ้อนฝนสิตกปานใด เฮากะ ไปเฮาก็ปรารถนาเฮาก็เฮ็ดเฮาก็ทำ ในที่สุดสิ่งที่เฮาปคืออย่างเฮาปฏิบัติธรรมนี่แหม ปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมบางเทีมันก็ อ่าคนเฮานี่คันบ่เห็นทุกข์ซะก่อนคันบ่มีทุกข์น่ะนะ ถ้าไม่มีทุกข์เกิดขึ้นในจิตใจของตนเองก็ไม่วิ่งหา สิ่งที่จะมาช่วยเหลือของตนเองหาละคนแลนถือใครอยู่เด้ แลนห้นคือคือเกิง <laughs> หมาวอดีไหมอ่าแลนห้นไปห้นมาห้นมาห้นไปเอ่อแลนเขาช่องทางถือหมายถึงว่า ไปเจอในสิ่งที่จะทำให้เรานี่คลายทุกข์ หมดทุกข์ออกได้นี่ก็ดีไปเด้ ขันแล่นเข้าไปแล้วไปพ่อโอ้ยจักสิว่าจังไดล่ะเนาะสมัยซุมื้อนี่มันก็คือว่านั่นล่ะว่าจังคำ คติธรรมเพิ่นว่านี่เนาะ หน้าตาดีใช่ว่าข้างในข้างในใจนี่จะดีด้วยคำพูดนั้นหวานปานจะกลืนกินได้แต่ข้างในใจ ทั้งขมทั้งดำ ก็ไม่มีใครที่จะไป ไปรู้ไปอย่างรู้ลึกถึงในใจคนได้นี่นะสำคัญนี่เนาะแต่ว่ายุคนี้สมัยนี้เนาะ คนเฮานี่เนาะปรารถนาอยากได้บุญได้กุศลเด้ พออยากได้บุญอยากได้กุศลแล้วทีนี้ก็บุญกุศลมันเกิดจากที่ไหนเนี่ย อันที่จริงแล้วบุญกุศลเนี่ยมันเกิดจากการกระทำของบุคคลผู้นั้นเด้ ไม่ได้เกิดจากบุคคลผู้อื่นเด้เกิดจากบุคคลผู้นั้น ผู้นั้นแม่นไผเนี่ยเฮาก็ได้วันต่อผู้นั้นไปกระทำที่ละหลักการแนวทางของพระศาสนาเพิ่นก็ว่าเอาไว้อยู่เด้ การกระทำบุญการกระทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วเนี่ย บ่ไปโกรธบ่ไปเครียดบ่ไปโลภไปโกรธไปหลงของผู้อื่นก็นั่งพิจารณา ปล่อยวางว่าสุขสิ่งสุขอย่างเกิดขึ้นมาอยู่ในโลกนี้เป็นของไม่เที่ยง เป็นของที่มีมาแล้วก็เสื่อมสลายไปเป็นธรรมดามันนั่งอยู่นี่มันก็ได้บุญแล้วเด้เดี๋ยวนี้วันต่อแต่ทีนี้ พอคนไม่เข้าใจในหลักการแนวทางของพระศาสนาก็เลยวิ่งไปหา อันพระนี่ก็คือกันกับโยมนี่เด้ เพียงแต่ว่าแถหัวโลนโกนผมทำทรงองค์อาจเส มีหอดจ้องหอดบาทไหลแล้วไหลก่อแต่ว่าความประพฤติปฏิบัติไม่พ่อเป็นสงฆ์บ่ได้ก็มีว่าซั่นเถาะ ทีนี้เราก็ไม่เข้าใจเราก็ไม่เข้าใจว่าเอออันนี้ก็เป็นพระอยู่ดอกแถหัวโลนนุ่งผ้าเหลืองเนี่ยพระตาว่า เราก็เลยส่วนมากก็เลยเข้าใจเป็นอย่างนั้น ถ้า การเว้านี่เนาะการแสดงธรรม การพูดธรรมะเนี่ยมันพูดได้ทุกคนเพราะว่ามันมีหนังสืออยู่ ฟังอาจารย์องค์นั้นพูดดูหนังสือหนังสือมันมีหมดละเข้าไปใน Google ซุมื้อนี่เขาก็เห็นหมดเด้ ว่าถามว่า หลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ในพระไตรปิฎกบทนั้น บทนี้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เขากดเข้าไปมันก็เด่นดึงขึ้นมาแล้วเด้เขาก็อ่านได้ที่พออ่านได้แล้วบัดนี้มันก็หู้เด้ พอรู้แล้วก็ทีนี้ตัวเองก็ เอาไปนั่งพิจารณาขันนั่งพิจารณาแล้วก็ปล่อยว่างพร้อมเด้ ปล่อยว่างพร้อมแล้วก็อย่าฝ่าไปสอนคนอื่น สอนเจ้าของสะกอนน่ะนะอันเว้าสู้กันฟังนี่ได้อยู่คันเขาถามเนี่ยก็เว้าให้ฟังแต่ส่วนมากนี่คนคนสิไม่ไม่มีเวลาที่จะไปศึกษาก็เลยฟังจากครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ ที่นี่บุญนี่มันเกิดจากไสนี่บัดนั้นก็เลยเข้าใจว่าต้องเอาเงิน ต้องเอาสิ่งของไปถวาย สมณะถวายนักบวช จึงจะเป็นบุญนะนะก็เลยเข้าใจจังซี่ก็เลยทีนี้มันเมื่อมันไม่มีเวลาที่จะไปนั่งสมาธิกรรมฐานก็เลยเอาเงินนี่ล่ะพะนะว่า เอาเงินนี่ล่ะให้ยาคู่เอาเงินนี่ล่ะให้นักบวชว่าซั่นว่า ทีนี้นักบวช <laughs> ก็บวชเนาะก็เช่าบ้านไปบวชเนาะเออ ลูกเช่าบ้านไปบวชเนาะกิเลสตัณหาบ่มาบวชเข้าไปแล้ว กิเลสตัณหามันสิคุโคบโคบโคบออกเลยอ่านุ่งผ้าเหลืองออกแล้วมันสิคูมันก็ยังอยู่ในใจเหมือนเดิมอ่ามันก็อยู่ในจิตใจของคนเหมือนเดิม ทีนี้เราก็เห็นอย่างที่ว่านี่ที่เกิดขึ้นมาหลายสิ่งหลายอย่าง กะมันก็คือจังเพิ่นว่าไว้นั่นล่ะสองพันห้า เทวดาองค์ใหม่ตกสมัยปนปีเดี๋ยวนี้ก็ตั้งหลังตั้งแต่ขังพ่อแม่ปู่ย่าตายาย พวกพระสงฆ์บ่เคยพระราพากันไล่ละว่างแห่งถ้ำพระองค์เจ้า เดี๋ยวนี้พวกพระสงฆ์พากันทำสูญเสาไล่ล่าป่าปล่อยเอแม่หลวงแม่ลอยน้อยก็เลยจ่อยบ่สูตรเฮี้ยนน่ะนะ ก็ไม่ดูหลักธรรมคำสอนแล้วแล้วเพิ่นสอนว่าจังไดก็เลยบ่เฮ็ดนำซั่นแหละมีแต่เลี้ยนแต่ข้องใส่ปูปูปลาปลาอาเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนีสวดพ่อสิไป เอาเงินนี่แหมอ่าอ่านั่นล่ะมันก็เลยเป็นแบบที่เฮาเห็นอยู่นี่ล่ะอ่า แต่ว่าผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมนี่เนาะ ก็ไม่ไปใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้เฮาเห็นอยู่เด้เฮาเห็นอยู่หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมาอยู่ใน ยุคนี้สมัยนี้ก็เลยว่า เสียหลักเสียใจเป็นเรื่องปกติธรรมดา สู้อย่างคนมีราคาจึงไม่มีคำว่า ช้าไปในเมื่อกายใจของเราพร้อม อยู่เสมอเสมออ่า อยู่ในยุคใดสมัยใดก็ตามเถิดเด้ขันเฮาอยู่ผู้อยู่ในศีลจินในธรรมนี่ อ่าคนสิมาต้มมาตัวมาหลอกมาลวงนี่เพราะว่ามันบ่มีจิตใจ ไอ้โลภอยากได้ของพวกนั้นอยากพวกนี้ที่นี่บาดนี้มันก็สิเพิ่นสิมาต้มมาตัวมันก็ต้มได้ยากเด้เพราะว่าสติปัญญาก็มีพร้อมศึกษาในการเล่าเรียนในหลักธรรมคำสอนก็มี สมาธินั่งอ่องต้องสวดมนต์เจริญภาวนาก็ได้ นั่งสมาธิปล่อยวางในเรื่องทรัพย์สินสมบัติเรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่กับเฮานี่ล่ะมันบ่มีจักอย่างจักแนวเลยล่ะว่าตอนที่เฮานั่งอยู่นี่เบ้าวาบอยู่นี่จังน้อยก็ตายวับเออ มันไม่อย่างจังแนวน่ะนะ ก็เลยว่าพวกพืชผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมนี่ ปล่อย คือเรื่องปล่อยวางนี่ได้ ปล่อยวางนี่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นนี่ จึงไม่ไปใส่ใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแต่ละวันแต่ละวัน อันเฮาไปซ่าไอ้เฮาจะไปสนใจกับเรื่องไอ้ต่างๆข่าวคราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นมา มันวุ่นวายต่อโลกโลกนี้มีเรื่องเฮ็ดให้เฮาไปวุ่นวายนำมันเด้อ่าหลายสิ่งหลายอย่างว่าบ่ว่าสิไปทางการบ้านการเมืองบ่ว่าสิทางพระเจ้าพระสงฆ์มีทุกครบเรียบร้อยเลยวันต่อไปคันแม่นตำบักหุ่งนี่เนาะคันแม่นตำบักหุ่งนี่มีเทิงส้มเทิงหวานเทิงเผ็ดเทิงเค็มเทิงมันอยู่นำกันอยู่ในเนี่ยทำให้เราถ้าเราเอาจิตใจเข้าไปดูมันตาไปดูมันหูไปฟังมันแล้วก็ไปใส่ใจกับมันนี่มันก็วุ่นวายเด้อ้าวมันคือบ่เป็นไปจังซี่ตามกูจังซี่หน่อยตามความคิดของกูเนาะน่ะนะแล้วคนแล้วคนก็โพโวออกมาเลยเด้เว้าใส่ไมค์เว้าใส่อ่าเว้าใส่คลิปให้เขาฟังพร้อมพุ่นละวันต่อมันเพราะฉะนั้นนี่เฮาต้องปล่อยวางอะไรตัวเรื่องผมนี่ถือว่าเป็นหลักธรรมดาโลดวันต่อเพราะโลกมันต้องเป็นจังซี่เด้มีเผ็ดหวานเค็มมันมีอะไรทำให้เราดูทุกวันวันต่ออ่ามื้อนี้มักกันมื้อนี้รักกันอยู่วินาทีนี้รักกันอยู่แต่วินาทีข้างหน้านี่ <laughs> ซังกันก็มีวันต่อเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันไม่แน่นอนสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คืออ่าความตายอ่าความที่เจ็บไข้ได้ป่วยนี่แก่เจ็บตายนี่สิ่งที่แน่นอนที่สุดที่จะรอคอยเราอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นวันพระวันศีลวันไม่พระวันไม่ศีลเราผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมก็เลยประพฤติปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นหลักการแนวทางของพระพุทธศาสนาเพิ่นว่าเบิ่งใสเบิ่งคนดีนี่บัดนี้จังสิเบิ่งจังสิฮู้จักน่ะนะก็ก็เบิ่งยากอยู่เด้คันเฮาเบิ่งคนดีคันเฮาเบิ่งบ่ออกนี่เนาะจังได้เพิ่นได้ว่านี่เนาะเนี่ยเพิ่นว่าอ่าดอกบัวบานที่สระใดสระนั้นก็ดูสวยงามศีลธรรมบานในใจผู้ใดใจผู้นั้นก็ดูดีและอยู่อย่างมีความสุขคนดีคนดีผีเห็นผีก็รักเทวดาเห็นเทวดาก็ช่วยให้ดีให้รวยสมดังใจนี่ล่ะก็เลยว่าจังซี่ล่ะเพราะฉะนั้นนี่คนเฮาบ่ได้เกี่ยวทั้งหน้าตาดีเด้หน้าตาจะดีข้างข้างในแต่ว่าคำพูดนี่ฟังไม่ได้อย่างนี้ก็มีถมไปเพราะฉะนั้นนี่คนดีอย่างที่ว่าดอกบัวบานในที่สระผู้ใดก็สวยงามศีลธรรมจะทำให้ทุกคนนี่เป็นคนดีได้ศีลธรรมก็เลยเกิดจากบอกว่าคนดีบุคคลอยู่ในโลกนี้เป็นผู้มีความเห็นชอบนี่สำคัญเด้หลักการแนวทางของพระพุทธศาสนาเพิ่นตั้งเอาไว้เลยหลักทางสายกลางสายดีสายเด่นเนี่ยมันต่ออย่างไรบุคคลผู้มีความเห็นชอบเด้เป็นคนดีวันเถอะบุคคลที่มีความเห็นชอบคือหมายถึงว่าเห็นชอบนี่หมายถึงว่าบ่ไป บ่ไปโกรธไปกิ้วบ่ไปเครียดไปขมบ่ไปต้มไปตั๋วไปหลอกไปลวงบุคคลผู้อื่นคิดดีแล้วอันเถอะคิดดีแล้วก็ไปกระทำดีพร้อมจังได๋ว่า เป็นผู้มีความเห็น เห็นดีแล้วเห็นชอบแล้วแล้วก็เอาความเห็นที่เจ้าของเห็นนี่ไปนำพาบุคคลผู้อื่นให้เจริญรุ่งเรืองได้เด้คำว่าดีนี่วันเถอะ เป็นผู้มีความเห็นชอบ เป็นผู้มีความ ดำเนินดำริชอบเฮ็ดก็ดีว่าเถอะ เฮ็ดก็ดี บ่งั้นเห็นแล้วก็ยังเห็นดีอยู่ เฮ็ดก็เฮ็ดดีพร้อมได้บัดนี้เว้าก็ยังดีอยู่ต่างหากได้เว้าดีว่าเถอะเว้าดีเว้ามีสาระเว้าให้สติปัญญาพร้อมนี่นะจังได๋ว่ามีวาจาดีวาจาที่ชอบ ไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานในทางที่ดี เลี้ยงชีพเจ้าของก็เลี้ยงในทางที่ดีแล้วก็ ประพฤติปฏิบัติทำความเพียร ในหลักการแนวทางของพระศาสนานำพาผู้อื่นให้เจริญรุ่งเรืองได้วันเถอะหลุดพ้น ทางตัวเองแล้วก็ซักส่วนให้ผู้อื่น พ้นน้ำหลุดพ้นน้ำเด้ คนดีนี่ว่าแต่ต่อไปแต่ว่าเราจะเห็นคนดีเป็นคนดีหรือเปล่าส่วนมากนี่คนคนคนจะเห็นคนดีนี่เป็นคนไม่ดี จะไปเห็นคนชั่วเป็นคนดีนี่นะมันสำคัญนี่ก็เลยบอกว่า อันมองนี่ละมองเขาเบิ่งว่ามองคนเขาเห็นชอบนี่ไหม เขาชี้ช่องทางให้เรานี่ไปทางในทางที่ถูกต้อง ดีแล้วนะนะอย่าไปเฮ็ดเด้อแนวนั้นมันบ่แม่นแนวเด้อันแนวนั้นมันก็ผิดกฎหมายพร้อมมันก็ผิดศีลธรรมพร้อมนี่เขาแนะนำเฮาวางสินะนะ อ่าเพราะฉะนั้นนี่ก็จังได้ว่าเป็นคนดีอ่าคันคนดีมันก็อยู่ในสายตาของบุคคลอื่นมันก็สิอาจสิดีอยู่นั่นล่ะแต่ว่าจักสิดีซ้ำใดว่าเพราะฉะนั้นนี่เฮาก็เบิ่งให้มันออกถ้าเฮาเบิ่งบ่ออกก็เรียบร้อยคือกันแล้วว่าต่อไปเพราะฉะนั้นนี่เนาะอ่าเราเป็นผู้รีบสร้างประโยชน์ตนไว้เป็นที่พึ่งตนให้ถึงพร้อมไม่ปล่อยเวลาล่วงพ้นผ่านไปคันปล่อยเวลาล่วงพ้นผ่านไปอีกมื้อนึงเฮาก็ เกมจบเกมเช่นกันนะวันต่อเพราะว่าอันความตายนี่เนาะ เราจะตั้งจิตตั้งใจขนาดไหนก็ตามเวทนานี่คือความกระวนกระวายกระสับกระส่ายมันเกิดขึ้นมาเด้อ่าเกิดขึ้นมาอยู่ในอันธาตุทั้งสี่เฮานี่ไหมดินน้ำไฟลมมันแปรปรวนมันชนหน้าชนหลังแลบหน้าแลบลมก็บ่เดินอ่าดินก็บ่ไปอ่าแล้วบัดนี้ก็น้ำก็บ่ ลื่นบ่ไหลเด้บัดนี้เออเพราะฉะนั้นนี่กับความกระวนกระวายกระสับกระส่ายมันเกิดขึ้นมาได้ทุกคนเด้อ่าตั้งจิตตั้งใจไว้ปานใดก็ตามเพราะฉะนั้นนี่สิไปว่าวินาทีสุดท้ายที่เราจะตายนี่เฮ้อเมื่อนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นิพพานปัจจโยสิไปโลดพนาวาบ่มีทางกันแล้วกันแหละว่าซั่นเถอะเออเว้าเอาว่ามันได้ยื่นแหละแต่ว่าการกระทำแท้ๆนี่เฮาไปนั่งเบิ่งพ้นคนนั่งคนก็เห็นอยู่ได้คนใกล้สิตาย มันกระวนกระวายกระสับกระส่ายจะเอาเวลาไหนล่ะจะไปคิดว่าพุทโธพุทโธพุทโธนี่นะเออกันบ่ฝึกไว้แต่เดี๋ยวนี้แหละมึงคักแล้วว่าแต่ต่อไปสิไปบอกเขาวาระกิจสุดท้ายแล้วก็ท่องพุทโธนะจ้างมึงก็ไปบ่ได้ก็แล้วกันแล้วว่าซะต่อตัวกันแล้วนั่นซุมนั้นมีแต่ซุ่มตัวกันตัวนั้นว่าก็สั่นเขาก็สิไปเฮ็ดหยังนั่งถ้าตายเมื่อมือเดียวนั่นถ้าท่องพุทโธโลดน่ะนะไปนิพพานนะนิพพานนะโลดตัวหยังเพราะฉะนั้นนี่อันแนวมื้อนี้เฮาประพฤติปฏิบัติให้ฮู้เองเห็นเองตัวหลักการแนวทางของพระพุทธศาสนาฉะนั้นนี่เนาะอาจจะเป็นวันพระวันศีลวันไหนก็ตามผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมนี่บ่ได้ว่างบ่ได้ว่าเจ้าแล้วเจ้าสิมานั่งถ่าว่าพุทโธตอนตายใกล้สิตายเนี่ยบ่อยบ่มีทางเฮานี่สวดอยู่ตลอดเวลานอนกะพุทโธธัมโมสังโฆนั่งอยู่ย่างอยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆบ่ได้แล้วเนาะอ่าเพราะฉะนั้นนี่ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เข้ามาฟังให้เสียเวลาก็มาฟังเด้ให้ได้บุญได้กุศลมีสติปัญญาดีเห็นชอบประกอบอาชีพการงานที่ดีที่มีประโยชน์เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเด้ออนุโมทนาสาธุจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพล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 ัง